ปลาทำงานด้านการขาย มีประโยคนึงที่ปลาชอบและอยากแชร์ คือการทำความสะอาดใจและความคิด มันคือการทำความสะอาดใจที่คิดอยากได้แต่เพียงฝ่ายเดียว ให้กลายเป็นผู้ให้จากในมุมมองของผู้รับ หรือในมุมมองของลูกค้า ยอดขายหรือความสำเร็จที่เราได้รับ ไม่ได้มาจากประโยชน์ หรือสิ่งที่อยู่ในกระดาษที่เราพยายามนำเสนอกับลูกค้าเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการรับฟัง การเข้าใจและสายสัมพันธ์ที่ดี ดังนั้นการเชื่อมโยงด้วยใจ ให้ใจกับลูกค้า และผู้คนต่างหากคือสิ่งสำคัญ ผู้คนจะสัมผัสสิ่งนั้นได้ ทำให้เขารู้สึกสบายใจ เบาใจ ไว้วางใจ ไม่เกิดกำแพงปิดกั้น หรือปิดใจที่จะรับฟังเรา ความสำเร็จในการขายจึงมาจากการนำเสนอในแง่มุมผลประโยชน์ของลูกค้า พูดจากในแง่มุมของผู้ฟัง และเป็นผู้ให้จากในแง่มุมของผู้รับ ที่ก่อเกิดคุณค่ากับผู้รับจริงๆค่ะ ปลาขอขอบคุณทุกการกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ เพื่อแบ่งปันสิ่งดีๆค่ะ